เดือนธันวาคมของชาวราศีมีนเหมือนผืนน้ำที่ดูนิ่งแต่ลึกข้างใต้มีคลื่นใหม่ค่อยๆเปลี่ยนทิศชีวิต คุณกำลังก้าวสู่ช่วงเวลาที่ทั้งโลกภายในและภายนอกขยับพร้อมกันฟ้าชวนให้คุณยืนบนขาตัวเองให้มั่นขึ้น พร้อมรับบทบาทสำคัญในเรื่องงานและชื่อเสียงอย่างจริงจัง ช่วงต้นเดือนดาวเสาร์และเนปจูนยืนเด่นในเรือนตัวตน ทำให้คุณรู้สึกจริงจังเหนื่อยง่ายหรือสงสัยตัวเอง แต่ทั้งหมดคือคำเชิญให้เติบโตคุณสามารถใช้จังหวะนี้จัดระเบียบชีวิตวางกติกาให้ตัวเองและยืนยันคุณค่าอย่างสงบ พฤหัสบดีที่เคลื่อนเข้าสู่เรือนบ้านทำให้เรื่องรากเหง้าความมั่นคงและพื้นที่ปลอดภัยเด่นขึ้นคุณอาจอยากจัดบ้านใหม่ดูแลครอบครัวหรือสร้างพื้นที่ที่เป็นตัวคุณ การลงทุนเวลาและใจในบ้านช่วงนี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญของปีหน้าด้านหัวใจความสัมพันธ์อาจถูกตั้งคำถามเรื่องความยุติธรรมและความเข้าใจกัน คุณสามารถใช้บทสนทนาตรงไปตรงมาแต่ใจดีปรับสมดุลความสัมพันธ์ให้เติบโตขึ้น ช่วงกลางเดือนเมื่อเนปจูนเดินหน้าหมอกในใจเริ่มจางสัญชาตญาณคมขึ้นคำถามเรื่องตัวตนและทิศทางชีวิตเริ่มมีคำตอบมากขึ้น การอยู่เงียบๆเขียนบันทึกทำสมาธิหรือคุยกับคนที่เข้าใจจิตใจคุณช่วยให้ความรู้สึกฟุ้งชัดขึ้น พร้อมกันนั้นดาวอังคารดวงอาทิตย์ดาวศุกร์และดาวพุธทยอยย้ายเข้าสู่เรือนอาชีพทำให้เวทีงานลุกเป็นไฟคุณมีโอกาสได้รับงานใหม่โปรเจกต์ใหญ่หรือพื้นที่แสดงความสามารถโดยเฉพาะงานสื่อสารการสอนและงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศหากยืนยันในคุณค่าของตัวเอง ผลลัพธ์ทั้งชื่อเสียงและการเงินจะตามมาอย่างเป็นรูปธรรม ปลายเดือนพลังงานในเรือนอาชีพเข้มข้นมากขึ้นส่งผลให้ผลงานเริ่มสะท้อนกลับมาชัดเป็นทั้งลาภความภูมิใจและโอกาสต่อยอด บางคนมีคู่ครองหรือ partner เข้ามาช่วยงานสนับสนุนหรือเป็นแรงผลักสำคัญ ด้านความสัมพันธ์ช่วงนี้การคุยเรื่องแผนชีวิตระยะยาวการเรียนรู้ร่วมกันหรือการเดินทางร่วมกันช่วยให้ใจใกล้ชิดขึ้น ส่วนตัวคุณเองการรักตัวเองคือการยอมรับทั้งความอ่อนโยนและความเข้มแข็งจัดเวลาทำงานอย่างมีวินัยแต่ยังเผื่อพื้นที่พักและศิลปะที่หล่อเลี้ยงจิตใจเพื่อให้ร่างกายและอารมณ์กลับมาสมดุล ภาพรวมทั้งเดือนคือการเริ่มต้นจากการเผชิญหน้ากับตัวเองและสร้างฐานที่มั่นคงในบ้านต่อด้วยการเร่งเครื่องเรื่องงานในช่วงกลางเดือนและปลายเดือนคือเวลาที่ผลลัพธ์เริ่มงอกงาม คุณไม่จำเป็นต้องสำเร็จเหมือนใครพร้อมกลับมาดูแลตัวเองอย่างอ่อนโยนเสมอไม่ว่าคลื่นของชีวิตจะสับสนแค่ไหนหัวใจของคุณยังเป็นเข็มทิศที่น่าเชื่อถือที่สุดเสมอ อย่าลืมติดตามSiyaniขอให้คุณโชคดีตลอดเดือนธันวาคมนี้